กับป้าจิ๋ม
ค่ะ
พี่แอนได้ติดตามข่าวที่แบบ
เห็นเห็นอยู่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างได้ติดต่อพี่พี่จ๋าพี่เจษบ้างไหม
อ๋อ ยังไม่ได้คุยกันเลยค่ะ แต่ก็ก็เข้าใจสถานการณ์มามาบ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ก็พอเห็นประกาศก็เข้าใจทุกอย่างเลยค่ะ ก็เป็นไปตามขั้นตอน
อืมจริงๆตัวพี่พี่แอนเองกับพี่จิ๋มได้มีโอกาสได้คุยกันก่อนหน้านี้ไหมคะได้เจอ
อาจิ๋มเป็นผู้จัดท่านแรกที่ชวนแอนมาอยู่ช่องสามและแอนก็เล่นละครให้อาจิ๋มเป็นเรื่องแรกสำหรับช่องสามในตอนนั้นที่ย้ายมาจากอีกช่องหนึ่ง
อืม
ก็เลยสนิทสนมกันดีกับอาจิ๋มมาตั้งนานค่ะ
อืม
แล้วก็โทรหาปีใหม่กันทุกปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็เข้าใจว่าเวลามันก็เนิ่นนานมาแล้วและอาจิ๋มก็ก็อายุเยอะขึ้นนะคะก็เข้าใจเป็นความเป็นไปของเรื่องสุขภาพผู้ใหญ่ค่ะ
หลายๆคนค่อนข้างตกใจ
อ่าค่ะ
พี่ ตัวพี่แอนแบบตกใจไหมคะกับ
คือคือแอนอาจจะพออย่างที่บอกแอนได้คุยทุกปีไงคะแอนก็เลยจะรู้รู้รู้มาบ้างว่าอ๋อตอนนี้อาแบบอยู่บ้านนะไม่ได้ทำงานอะไรเงี้ยเราก็จะรู้ step อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอประกาศมาก็อ๋อโอเคก็เข้าใจเข้าใจเข้าใจความเข้มข้นสูงสุดแล้วว่าอ๋อถึงระดับนี้
อืมอืม
ที่ต้องประกาศกันออกมาอะไรเงี้ยก็เข้าใจแล้วก็เป็นเรื่องของฝั่งครอบครัวอาจิ๋มแต่เราในฐานะที่เป็นคนที่นับถืออาคนนึงก็ก็รักอาแล้วก็เป็นห่วงอาค่ะ
อืม
ค่ะ
ทุกๆปีที่คุย skill ของป้าจิ๋มลดลงหรือว่าแบบจำ
ไม่ค่ะที่ที่คุยแอนก็ยังคุยได้นะคะก็เขาก็ยังคุยกับแอนได้รับโทรศัพท์คุยได้มีมีมีแต่แบบปีล่าสุดอาจจะแบบโทรไปแล้วไม่รับไม่ได้รับก็เลยไม่ได้คุยกันล่าสุดเท่านั้นเองค่ะที่เหลือทุกปีที่ผ่านมาตลอดทุกปีเลยจริงๆอ่ะรับทุกครั้งค่ะ
อืม
อันนี้อัปอัปเดตอาการกับพี่เจษยังไงบ้างคะ
ยังยังไม่ได้คุยกันเลยค่ะแอนก็เพิ่งเห็นข่าวแบบเมื่อเมื่อเช้าเหมือนกันค่ะ
อืม
เราได้ส่งกำลังใจ
แต่ว่าก็เข้าใจค่ะ
ส่งกำลังใจให้
ให้เราส่งกำลัง
กำลังใจให้
กับพี่
ใจ
แม่
จ๋า
อ๋อ
ยังไง
พี่เจ
แน่นอนเพราะว่าอาจิ๋มคือเป็นผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่แอนเคารพมากๆแล้วเราคนช่องสามก็คือมองทุกคนเป็นครอบครัวเดียวกันหมดอยู่แล้วแล้วก็แอนว่าอาจิ๋มมีคนรักเยอะแล้วรอบรอบข้างอาจิ๋มก็จะมีคนที่คอยส่งกำลังใจและความห่วงใยให้อายังไงอาก็ไม่เหงาแน่นอนค่ะมีคนให้กำลังใจอยู่ข้างๆค่ะ
อืม อืมอย่างปีนี้พี่แอนได้คุยได้เจอกับป้าจิ๋มบ้างยัง
ไม่ได้เจอค่ะอย่างอย่างที่บอกว่าแอนใช้วิธีโทรเพราะว่าช่วงหลังอาจิ๋มไม่ได้เป็นผู้จัดเองแล้วนะคะก็ให้ลูกๆทำแอนก็จะใช้วิธีโทรอย่างแต่ก่อนถ้าอาจิ๋มเป็นผู้จัดแกก็ยังมาที่กองบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็หลังจากนั้นก็ไม่ได้เจอเลยค่ะ
โอ้ อืม
แต่ความจำเขาก็ยังจำเราได้
ค่ะ จำได้ค่ะก็คุยกับแอนได้ไปเจอที่งานแบบอะไรเงี้ยก็เข้ามาทักทายกันปกติเท่าที่แอนแบบที่แอนเจอนะคะจะปกติอยู่ไม่มีอะไรค่ะ
อืม
เพียงแต่แค่ว่าอ๋อปีล่าสุดตอนปีใหม่โทรไปแล้วหรือวันเกิดท่านเนี่ยแหละแอนก็เหมือนท่านไม่ได้รับเป็นครั้งแรกที่ไม่ได้รับสายแอนอะไรเงี้ยแอนก็เลยไม่ได้กวนก็คงอาจจะไม่พร้อมอะไรเงี้ยค่ะ
ทุกๆปีก็คือคุยถามสารทุกข์สุขดิบกัน
ก็ถามอาสวัสดีปีใหม่ค่ะคิดถึงนะอาสบายดีไหมเขาก็จะตอบปกติค่ะ
อื แต่ปีนี้ก็ยังไม่ได้เจอยังไม่ได้คุย
ยังไม่ได้เจอแต่เราเข้าใจได้ เพราะเราก็ทราบมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะก็เป็นคนในช่องเดียวกันก็จะรู้ก็จะแบบอ๋องั้นก็เข้าก็ไม่มีคำถามเลยถึงแบบไม่ตอแยว่าไม่โทรไปอีกรอบนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ อือฮะอือฮะ อืมในช่วงที่ทราบข่าวได้พูดคุยกับพี่จ๋าพี่เจษไหมคะ
ไม่เคยได้คุยเลยค่ะ เพราะแอนกับจ๋าหรือกับเจษคือแทบจะเฉียดกันไปเฉียดกันมาเจอกันน้อยมากเลยค่ะ
อืม
ค่ะ